Channel และชาไทย Channel นะครับ ตอนนี้
ครับผม
เราอยู่กันที่หาดเจ้าสำราญนะฮะ
ครับ
จังหวัดเพชรบุรีนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเที่ยวหาด ได้ข่าวว่าคุณจะมาอุจจาระที่หาดนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ถ้าไม่เข้าห้องน้ำแสดงว่ามา มาไม่ถึงครับ
ไม่รู้เป็นอะไรไปไหนชอบหย่อนระเบิดจังเลยอุ้ยเป็นอะไรล้างอะไรเขาทำอะไรอ่ะไป
<chuckles> อ่า ฆ่าเชื้อหรือเปล่าเชื้ออ่า
ฆ่าเชื้อโรค อ่าอ่า
ใช่ครับ
อ่าไปไปอื่นเลยค่ะ <laughs> ไปเราตามมาอยู่แถวนี้อ่ะมายูโรมาเอาตรงไหนก่อนมาตามมาเลยนะ นานไหมเข้านานไหม ดูดิกินออกแล้ว
คนเงียบครับ
บรรยากาศเงียบมากเลยนะครับคนไม่มีเลยนะครับ มาถ่ายตรงนี้มา นี่หมาน้องหมาเต็มเลยน้องหมา ว่าไงลูกกินอะไรกันหรือยังนี่หนึ่งว่าไงลูก น้องหมาไปเราถ่ายตรงนี้ เอาตรงนี้ <laughs> ตรงนี้เดินตรงนี้ไป ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลนะฮะโอ้โหแต่ตอนนี้อาจจะร้อนหน่อยไหนๆมาแล้วก็ต้องเดินแบบใช่ไหม เดินเดินแบบไหนนะเดินแบบ โอ้ยปลาอะไรนี่ปลาอะไรปลาอะไรอ่ะ มันร้อนนะไป เห็นไหมตอนนี้เห็นหาดด้วยไหมร้อนร้อนนะร้อนมากเลยนะตอนนี้ ไปไปเดินเลาะๆด้วยไหมเดินเลาะๆร้อนไหมยูโรจะร้อนไหม ร้อนร้อน ไปเดินเลาะๆหน่อยก็ได้นะไหนๆมาแล้ว ย้อนแดงไหมย้อนไหม ย้อนไหมย้อนไหม ย้อนไหม ย้อนมาล้างน้ำย้อนไหมฝั่งนี้มาหรือฝั่งนี้หรือเอาฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งไหน ฝั่งไหนดี ย้อนไหมย้อนไหม
ได้ครับ
อ่าเดี๋ยวเดินแบบไหนนะ ทะเลนะหาดเจ้าสำราญนะครับที่เพชรบุรีนะมาตอนเที่ยงวันเนี่ยนะร้อนน่าดูเลยแต่ยังไม่มีคนเลยนะครับไปตรงนี้ไหมล่มๆไปไปเดินล่มๆกันมาตรงนี้กัน เอาล้อตรงนี้ดีกว่าเนาะ แล้วเรามาทำไมตอนเที่ยงวันนะฮะสวัสดีนะครับแฟนคลับที่อยู่ต่างประเทศด้วยพบกับช่องโอเค Channel นะครับ วาย กินอะไรกัน อร่อยไหมคะ ครับขอบคุณครับ นี่ตรงนี้คือต้นสนนะเห็นนะตรงนี้นะตรงนี้เป็นไงโอเคไหมย้อนไหมบรรยากาศเป็นไงครับ โอ้ทะเล มันต้องมาตอนเย็นๆใช่ไหม ต้องตอนเย็นนะแสงเป็นไงได้ไหมได้ไหม ได้ไหม ครับ ครับเดินไปหน่อยเดินไปหน่อยนึง เห็นทะเลยูโรเห็นทะเลด้วย เดี๋ยวพูดถ่ายแป๊บนึงเดี๋ยวก็พอละ มันร้อนเห็นทะเลไหมตรงนี้ตรงนี้ยูโรตรงนี้
ย้อนแสง
เหรอต้องครูต้องอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนี้ครับ
เหรอแล้วเห็นทะเลแล้วเห็นทะเลได้ไง
มันย้อนแสงครับ เห็นไม่ได้
เหรอแล้วตรงนู้นนะคนอยู่ตรงนี้ได้ไหม
ฝั่งนี้ได้
อ่าฝั่งนี้ โอ้ไม่มีคนเลยเงียบมากเลยนะครับแต่คนน่าจะเยอะตอนเย็นเนาะ ตอนเย็นก็น่าจะเยอะ เริ่มเหนียวเหนียวตัวแล้วนะ <laughs> ทะเลหาดเจ้าสำราญนะครับจังหวัดเพชรบุรีนะครับตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง เรามาเดินเล่นริมทะเล <laughs> ไม่รู้จะทำอะไรกัน ไม่อยากเดี๋ยวเดินเหมือนคนนั้นเหรอเดินเหมือนคนนี้เดินเดินเหมือนคนนู้นคนโน้นคนนั้นคนนี้แล้วก็เดินเหมือนใครล่ะคะ <laughs> นะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้ก็คงจะเสร็จเย็นเช้าทำบุญแล้วตอนเย็นก็ต้องไปทำบุญศพไม่มีญาติของอ่า คุณน้ำฟ้าคุณหมอปลาไปรับแล้วที่กรุงเทพนะครับเดี๋ยวคุณจะไปแล้วก็มา ร้อนจังเลยอ่ะ เนอะเห็นไหมเห็นไหมได้เห็นไหมเห็นไหม ทะเลทะเลหาดเจ้าสำราญเวลาตอนเที่ยงนะครับก็ยังไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะครับคนคนน่าจะเยอะกันตอนเย็นไปเดินตรงนี้หน่อยดูคน ครับบรรยากาศก็พอได้หาดก็อยู่ตรงนู้นเนอะหาดสวยๆตรงนู้น ครับ คุณเหนื่อยละคุณเหนื่อย อ่าเดินตรงนี้ไป นี่ นี่เห็นไหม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 ยูโรอย่างนี้เออยูโรอย่างนี้เออให้เห็นเนาะ ถ่าย บรรยากาศก็เย็นดีนะครับคนน้อยดีก็สบายสบายนะครับสบายสบายนะครับ ตอนนี้ตอนนี้กี่โมงแล้ว ทราบยังยูโรทราบไหม กี่โมง
สิบโมง สิบเอ็ดโมงครับ
สิบเอ็ดโมงโอ้ยมาเที่ยวทะเลตอนสิบเอ็ดโมง
ว่าสิบโมงห้าสิบกว่าห้าสิบกว่า
เหรอ ครับเดี๋ยวรอคุณชาไทยเข้าห้องน้ำ <laughs> อ่ะเดินหน่อยเดินเดินตรงนี้หน่อยเดินอ่ะยูโรเดินมา เดี๋ยวเดี๋ยวครูไปอยู่ตรงนี้นะจะถ่ายเป็นนางเอก music นะ ถ่าย music ย้อนไหมย้อนป่ะ ย้อนแสงไหม
ได้ครับ
ได้ไหมย้อนแสงได้นะ เป็นนางเอก music ได้ไหม เหงา อ่าถูกอ่ะถูกผู้ชายทิ้งก็เหงาก็มาอยู่ริมทะเล โดดเดี่ยวเดียวดายอยู่ริมทะเล แต่ไม่ได้มาฆ่าตัวตายนะ <laughs> บรรยากาศเงียบมากๆเลยไม่รู้มีคนหายไปไหนหมด อืมเดี๋ยวสักสี่นาทีก็พอห้านาทียังคะกี่นาทีละ
หกนาทีครับ
สองนาทีแล้วเนาะเห็นยังเห็นนะเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นเห็นตรงนี้หน่อยนึง เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ครับ นี่คือหาดเจ้าสำราญจังหวัดเพชรบุรีนะครับมาตอนประมาณจะเที่ยงนะครับก็ยังไม่ค่อยมีคนคนน่าจะเยอะตอนเย็นตอนเย็นคนจะเยอะตอนนี้อ่ะที่เล่นน้ำได้ตรงนี้ใช่ไหมใช่ไหม ตรงนี้เล่นไม่ได้เนาะเนาะ เนาะมันต้องลงนะรอน้ำลง มีคนเล่นสองมีเด็กเล่นสองคนเอง <laughs> นั่นคืออะไรอ่ะยูโรน่ะคืออะไรตรงนั้นอ่ะ
โขดหิน
เหรอ ตั้งเขาทำอะไร
น่าจะมีคนตั้งไว้
ตั้งทำไมอ่ะกันคลื่นเหรอกันคลื่นมา ฮะ
กันคลื่นครับ
กันคลื่นใหญ่มานะโอ้เป็นแนวเลยอ่ะ ที่ตั้งที่อยู่ได้ยังไงอ่ะเนาะ เออโขดหินครับ อ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวครูจะปิดช่องละ ก็อย่าลืมนะครับโอ้โหตรงนั้น ตรงนั้นจะสวยหน่อยเนาะแต่มันก็ไกลโอ้สงสารน้องหมากินอะไรกันยังอ่ะ น้องหมาเดี๋ยวไปดูน้องหมาหน่อยไปดูน้องหมา จะซื้ออะไรเขากิน บอกตามชายทะเลบางที่ต่างๆเขาจะมีคนหาสมบัติอะมีอะไรเครื่องเรดาร์ที่ ตืดๆแล้วแต่บางคนได้ทองเลยนะได้ทองเป็นสิบสิบบาทเลยน้องหมาเป็นไงลูก ฮะน้องหมาหนูกินอะไรยัง กินอะไรยังหืม หนูข้ามอะไรมากินอ่ะน้องหมา ไปไหนลูกไปไหน ไปซะละครับ อ่า ครับก็ตามนี้นะครับย้อนไหมลูก ครับ ตลาดเก้าสิบเก้าปีหาดเจ้าสำราญต้องชมอ๋อมีตลาด ตลาดเก้าสิบเก้าปีจะร้อยก็ไม่ร้อยปีนะครับก็คลิปนี้ขอปิดแต่เพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมกดติดตามแชร์กดไลค์กด subscribe และกระดิ่งนะครับกับช่องโอบยะชาแนลนะครับตอนนี้ หาดเจ้าสำราญจังหวัดเพชรบุรีนะครับโอเคเดี๋ยวดูคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ